สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะกับ Object สองเจ็ดเก้า อี นะครับ ในคลิปนี้ส่งมาโดยอัตฟานนะครับแจ้งชื่อมาว่าชื่ออัตฟานนะครับ ก็มาเล่นคันนี้ครับ Object สองเจ็ดเก้า อี รถ Heavy Tank ของโซเวียต เป็นรถ mission ด้วยนะครับ ก็เป็นรถขี้โกงคันหนึ่งที่ใครๆก็รู้จักกันดีนะครับ ในเกมนี้นี่อยู่ใน map เอลฮัลลัฟนะครับ อัตฟานเกิดทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นในลายของ Heavy Tank นี่แหละนะครับ อยู่ในห้อง tier เก้า tier สิบ แล้วก็ไม่มีจรซะด้วยนะครับ อัตฟานนี่เอาลูกทองเป็นลูก heat นะครับ ขึ้นมาไว้หน้าเลยนะครับ สามสิบ นัด ลูก เอ พี ลูกปกติเนี่ย เจ็ด นัด แล้วก็ เอช อี อีก สาม นัดนะครับ จัดหนักนะจัดหนักจัดเต็มนะลูก heat สามสิบ นัดเต็มๆครับ เมื่อไม่มีจรก็ขึ้นมาเล่นด้านบนครับ ซัดกันแบบจะๆกันไปนะฮะอีกข้างหนึ่งนี่จะเป็นเมาส์นะฮะซึ่งของเราก็ดูจะได้เปรียบขึ้นมาปั๊บเห็นทางขวาแหมหนีกันไปหมดเลยนะครับตอนแรกก็ยังอยู่กันเยอะเนี่ยมาครับคันแรกใครจะได้ไป เห็นไทยหกหนึ่งไทยหกหนึ่งก็ขยับหนีนะก็หนึ่งนัดเข้าไปครับห้าร้อยหนึ่งครับมาแล้วครับประเดิมนัดแรก แล้วก็เอาอีก ทีสามสิบเห็นแต่หัวอยู่นะฮะลองยิงเข้าไปติด space armor ติดแผ่นรองปืนนะครับต้องถอยนิดนึงครับของแรงของแรงโอ้โหแปดร้อยนะฮะ ทีสามสิบยิงแปดร้อยทางซ้ายครับ ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ ลุกคืบขึ้นมาอัดฟานเห็นอย่างนั้นก็ซัดตัวเข้าไปแม่ได้ tag นะครับน่าเสียดายไม่ได้ damage แต่ไม่เป็นไรครับโหลดเร็วอยู่แล้วอีกนัดหนึ่งเข้าไป สี่ร้อยแปดสิบ ครับ แล้วก็มี Object เจ็ดเจ็ดเจ็ด เวอร์ชันสอง นี่ช่วยกันโถมเข้ามาด้วยนะ ทั้งขวามาแล้วครับเมาส์ครับ เมาส์หนึ่งนัดเข้าไปครับ เข้าหัวเต็มๆครับ สี่ร้อยสี่สิบสาม โอ้โห ข้างล่างนี่เต็มกันเลยนะฮะ ลงมาโถมกันเต็มเลย อัดฟานก็กดหัวพยายามจะกดหัวลงมายิง แต่ว่ามันยังไม่ได้ แม่ไม่ได้ครับ เมาส์ยิงขึ้นมา Object หนึ่งสี่ศูนย์ ยิงขึ้นมายังบล็อกได้ทั้งคู่ แล้วก็อัดหน้าเมาส์เข้าไป สามร้อยแปดสิบสาม ครับ ทนได้อยู่ครับ เมาส์ โอ้โห เมาส์เดิน เดินแบบเดินจริงจังมาก เพจล่างเมาส์เข้าไปครับ สี่ร้อยหกสิบแปด แม่ นี่ถ้าไม่มีอัดฟานอยู่ตรงนี้นี่แย่เลยนะ โถมขนาดนี้ อันนี้พยายามจะเล็งหัวของ ยู ดี เอส สิบหก แต่ว่ามันเด้งนะครับ มุมมันไม่ได้จริงๆนะครับ มากันเพียบครับ เพียบจริงๆครับ เอาเมาส์ก่อนแล้วกัน ซัดเข้าไปอีก สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ โอ้โห หน้ากระดานเรียงกันมาเลยนะ ยังบล็อกและเพิดหนึ่งได้ แล้วก็เมาส์ต่อครับ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เมาส์นี่อีกทีเดียวนี้เรียบร้อยแน่นอนครับ แต่ว่าตอนนี้อ่ะ เพื่อนเก็บไปครับ เก็บเมาส์ไปแล้วฮะเรียบร้อย ทีสามสิบครับ ก็มาแล้วตรงนี้ครับ และเพิดหนึ่งครับ บล็อกได้แล้วก็ซัดและเพิดหนึ่งเข้าไป สี่ร้อยแปดสิบสอง ครับ นี่ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ต้องนิ่งมากๆนะครับ มากันขนาดนี้นี่ โอเคครับ เพื่อน support ด้านหลังได้ค่อนข้างดีนะ เก็บ ทีสามสิบ ไป ทางขวามือมีแรปเพิดหนึ่งครับ อยู่หลังซากเมาส์ อัดฟานก็อยากจะเคลียร์คันนี้ซะเหลือเกิน ก็เอาไปหนึ่งนัดเข้าไปครับ โอ้ตรงนี้โดนเหมือนกันนะ โดนมา สามร้อยสี่สิบห้า แต่ว่าซัดเข้าไป สี่ร้อยหกสิบเก้า โดนอีกแล้วครับ สายหลอยจริงๆ น่ารำคาญจริงๆ คันนี้ ซ้ายมือครับ ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งสี่ สามนัดครับ และเพิดหนึ่งนี่สามนัดแล้วนะฮะ หลอยเหรอ นี่แน่หลอย สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เข้าไป แล้วด้านหลังเข้าครับ โอ้โห ตอนนี้นี่ดูจากใน minimap นี่โดนล้อมนะครับ ด้านหลังนี่ยิงกันว่าเล่นเอาครับ ดันเอาและเพิดหนึ่งก่อนเลยครับ แล้วก็หันหน้ามารับทางนี้ครับ เปลี่ยนฝั่งเล่นครับ ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งสี่ ยิงเข้ามาก็ยังแค่ได้ track เท่านั้น แล้วก็กดไม่ลง เรียบร้อยครับ เก็บ ดับเบิลยู แซด ไป อู เดส สิบหก ยิงเข้ามาแค่แค่ track เท่านั้นนะยังดีอยู่ครับ ยังดีอยู่ครับ ตอนนี้เหลือเลือดอยู่ แปดร้อย กว่าๆ แปดร้อยห้าสิบหก อู เดส สิบหก หนึ่งนัดเข้าไป สี่ร้อยหกสิบหก ครับ แม่ ยังเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายที่ยืนตรงนี้ได้นะครับ Last Man Standing นะ ตรงนี้มีช่องยิงยักษ์ อี ร้อย แต่ อู ดี เอส สิบหก นี่พยายามจะอ้อมขนาบเข้ามานะครับ จะเข้ามาแฟรงค์นั่นเอง มาเร็วด้วย อัดฟานก็ จัดเลยฮะ จะมาใช่ไหมไม่ต้องมาก็ได้ เดี๋ยวไปหาถึงที่นะครับ มาแล้วครับ ชนเข้าไปหนึ่งที เมื่อกี้ยิงเข้าไปหนึ่งทีด้วย ชนเข้าไปหนึ่งที แท็กขาดคาเลยครับ คราวนี้อูเดสสิบหกหนีไม่รอด แล้วก็เรียบร้อยครับแหมแต่เขาก็ยิงเข้ามาเหมือนกันนะ โดนเข้ามา สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ทำให้ตอนนี้เลือดเหลืออยู่แค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สกอร์ สิบเอ็ด เท่าครับ แล้วยักษ์อีร้อยอยู่ตรงนี้ อ้าว ยิงแล้วด้วย แล้วก็หันหน้าไปทางนู้นด้วย ก็ซัดเข้าไปหนึ่งนัดครับ สี่ร้อยเก้าสิบสาม คราวนี้เป็นช่วงเวลาเก็บ damage แล้ว หลังจากที่โดนมาเยอะนะครับ ก็ด้านข้างอีกหนึ่งนัด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วยักษ์อีร้อยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อีกสามคันครับ โอ้โห เดอะแบกของจริง อุ้ย หันข้างให้ด้วย โชคดีมากครับ ไม่โดนยิงนะ ยิงมาแค่ track ขาดเท่านั้น แม่ โชคดีอะไรอย่างนั้นนะครับ ไม่งั้นเรียบร้อยแน่ เจ็ดร้อยนี่ต้องมีนะครับ ถ้าโดนยิงเข้านี่ กริลสิบห้า เกือบไปนะ เกือบไป อัตฟานี่ถึงกับต้องโหลดลูก เอช อี เอาเปลี่ยนลูกครับ เพราะว่า ที ห้าสี่ วิ่งเข้ามาครับ ยิงแค่ track ขาดเท่านั้น แล้วเขาจะเข้ามา ขนาบข้างด้านหลัง แต่ว่า ไม่ได้แล้วนะครับ สุดท้ายก็มาอยู่ด้านหน้าแล้ว อัตฟานยิงเข้า track คาเลยครับ คราวนี้เรียบร้อยครับ หมดท่ากันไปสำหรับ ที ห้าสี่ เอา track เข้าไปอีกนัดหนึ่งนะครับ อีกนัดเดียวเรียบร้อยแน่ ที ห้าสี่ วิ่งเข้ามาตายชัดๆเนี่ย แล้วก็ เรียบร้อยครับ กินนิ่มไปครับ ขอบคุณมากครับ ที ห้าสี่ <laughs> เหลือคันสุดท้ายครับ กริลสิบห้า เปลี่ยนครับเป็นลูก เอช อี นะฮะ ขอหนักๆเข้าไป แหม อ่ะ ได้ครับ สี่ร้อยแปดสิบสอง ครับ มุมกดมันเกือบจะไม่ได้ฮะ มันปริ่มปริ่ม ปริ่มปริ่มอยู่ ปริ่มปริ่มอยู่นิดนึง เอานิดนึง อ่ะ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ห้าคิวไปครับ โอ้โห เดอะแบกของจริง ในเกมนี้อาร์ตฟานก็เอ็มแตกกันไปนะครับ ได้ High Caliber แล้วก็ Steel Wall นะครับ ได้เงินมา สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็ค่าประสบการณ์ แปดพันหนึ่งร้อยสิบสอง ชื่อในเกมชื่อบาว สี่เจ็ดสี่สอง นะครับ ยิงไปเพียบนะครับ เป็น Last Man Standing ที่อยู่ณจุดนั้นจริงๆนะครับ คือ โอ้โห ถ้าไม่ได้อาร์ตฟานนี้ แย่ แย่จริงนะ แย่จริงๆเลยนะครับ ก็ยิงไปเยอะนะ เก้า พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด damage ห้า kill แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะฮะก็มันๆเลยนะยิง ยี่สิบเจ็ด นัดเข้าเป้า ยี่สิบหก พลาดไปแค่นัดเดียวนะครับแต่ว่าเจาะเกราะไป ยี่สิบสาม นัดนะครับ damage รวม เก้าพันห้าร้อย บล็อกไปถึง ห้าพันสามร้อยสี่สิบ แล้วก็ assist หนึ่งพันสามสิบหก นะครับก็มันๆไปครับกับเกมนี้แล้วก็เป็นบัญชีพรีเมียมด้วยหักค่าซ่อมไป สองหมื่นสี่พัน ค่ากระสุน แสนสามพัน เพราะว่าใช้ลูกทองไปเยอะนะครับแล้วก็ยุทธปัจจัยไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องคิดแล้วก็เหลือเงินมาใช้ในเกมนี้ด้วยนะ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับเพราะว่าเป็นบัญชีพรีเมียมแล้วก็ยิงได้เยอะด้วยนะก็มันดีมันดีจริงๆไม่ได้อัดฟาในเกมนี้บอกตรงแย่แย่เลยนะโอ้โหเพราะด้านหน้ากันเข้ามาแดงเถือกกันขนาดนั้นนะก็ขอบคุณอัดฟานด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky ที วี ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ